สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะมาแนะนำตัว Product นะคะ ทั้งหมดที่แบรนด์ EVE มีนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 11 ตัวค่ะ มีตั้งแต่หมวดผิวหน้า หมวดผิวกาย รวมไปถึงตัวทำความสะอาดหน้า แล้วก็cosmetic เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จ๋าจะแนะนำเริ่มต้นจาก best seller ติดอันดับ 3 อันดับแรกของแบรนด์ก่อนเลยแล้วกัน ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในแบรนด์ มีชื่อว่าเซรั่มลกม้า เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาจุดด่างดำ รอยสิว กระฝ้า รวมไปถึงรูขุมขนกว้าง ปัญหานะคะ เหล่านี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแนะนำใช้ตัวนี้เลยค่ะ แต่เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าที่มีสิวใช้นะคะ เพราะว่าลูกค้าที่มีสิวเนี่ยมีผิวที่ค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็sensitive มากๆ เราก็เลยจะไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวกลุ่ม whitening ใช้เช้ากับก่อนนอนนะคะ ราคา 790 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับที่ 2 ของแบรนด์ที่ขายดีนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Booster วิตามินค่ะ ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใส ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นสูงมากค่ะ จะมีความเข้มข้นเหมือนมาสก์ผิว แต่ใช้ง่ายมากไม่ต้องล้างออกนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผิวด่างดำรักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้าน ผิวค่อนข้างที่จะแห้ง ปกป้องผิวจากการแตกลาย Booster ตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ 390 บาทนะคะ ต่อไปนะคะตัวที่ขายดีอันดับ 3 ของแบรนด์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ มีชื่อว่ากันแดดอีฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีแต่คนชอบตรงที่ว่าจุดเด่นของมันเลยนะคะ ก็คือมันสามารถปกปิดผิวได้ดีค่ะ ใช้แทนรองพื้นหรือว่า BB ได้เลยนะคะ ที่สำคัญมันคุมมันได้ดีมาก คุมมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยนี่นะคะ ขายดีอันดับที่ 3 350 บาทค่ะ ต่อไปนะคะตัวที่ 4 นะคะ Aloe Cactus นะคะ ตัวนี้นะคะเรียกสั้นๆว่ามันคือเจลพักผิวค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองนะคะ รวมไปถึงผิวติดสารด้วย มันจะทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองให้กับผิวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนโยนที่สุดในหมวดหมู่ของตัวบำรุงเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเนื้อ base มีความเป็นเจล ซึ่งมันอ่อนโยน บางเบา ไม่อุดตัน เราจะแนะนำให้ลูกค้าผิวติดสารมาหรือว่าเป็นสิวเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ก่อน 7-14 วัน ก่อนที่จะเปลี่ยนครีมไปใช้ตัวอื่นในการที่จะบำรุงต่อๆไปนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ตัวที่5ไบโอไมล์นี้นะคะ มันจะทำหน้าที่ช่วยลดการอักเสบให้กับผิว ช่วยแก้แพ้ต่างๆ แก้แพ้ผดผื่นแสบคัน ผิวติดสาร ผิวอักเสบ มันจะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนแอให้กลับมาแข็งแรงขึ้นอีกด้วย 690 บาทนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าถามว่า อ้าวสองตัวนี้เหมือนกันเลยระหว่างอะโลแคคตัสกับไบโอไมล์นะคะ มันช่วยลดการอักเสบเหมือนกัน ช่วยลดการระคายเคืองเหมือนกัน มันเหมือนกันแต่ว่าราคามันต่างกันอย่างนี้ แล้วจะแนะนำตัวไหนให้ลูกค้าดีจ๋าจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ผิวค่อนข้างที่จะแพ้ง่าย เราจะแนะนำให้พักผิวโดยการใช้เจลอะโลแคคตัสก่อน 7-14 วัน เพื่อให้ผิวเนี่ยมาทำการปรับความสมดุล หลังจากนั้นเราถึงจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ที่มันมีความเข้มข้นมากกว่าตัวเจล Aloe Cactus ต่อจากนั้นนะคะ หลังจากที่ใช้ Aloe Cactus ไป 7-14 วันนั่นเอง ต่อไปตัวที่ 6 นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แต้มสิวอีฟหน้าที่ของมันสั้นๆเลยค่ะ ช่วยให้สิวหายเร็วขึ้นค่ะ ลดการอักเสบของสิวฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สิวยุบเร็วขึ้นด้วยนะคะ 150 บาทเท่านั้นเอง ตัวที่ 7 ของแบรนด์ EVE Cleansing Eve ค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยทำความสะอาดหน้า ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำความสะอาดหน้าด้วยเจลล้างหน้านั่นเองค่ะ เหมือนเป็นการคลีนผิวหน้าให้สะอาดก่อนอันดับแรกก่อนที่จะใช้ตัวเจลล้างหน้าหรือว่าโฟมล้างหน้าทำความสะอาดหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันจะช่วยทำให้ผิวไม่มีสิวอุดตันค่ะ หรือว่าเป็นสิวอุดตันเนี่ยมันก็จะทำให้ละลายหลุดออกไปนะคะรูขุมขนผิวหน้าของเรานะคะ มันจะเป็นตัว V แบบนี้ เวลาเราใช้ cleansing Eve เนี่ยเราจะทำการนวดนวดนวดให้ทั่วผิวหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันจะทำหน้าที่ละลายลงไปละลายสิ่งอุดตันที่อยู่ใต้รูขุมขนตรงนี้นะคะ พวกไขมันต่างๆที่มันหลั่งออกมาจากร่างกายเรา รวมไปถึงพวกเครื่องสำอาง cosmetic ต่างๆนะคะ ที่มันติดทนกันน้ำกันเหงื่อนี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราล้างด้วยน้ำเปล่าหรือว่าเราล้างที่ด้วยโฟมล้างหน้าอย่างเดียวบางทีมันความสะอาดไม่หมดนะคะ ก็เลยจะต้องมีตัว cleansing ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยทำหน้าที่ทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อนอันดับแรกก่อนที่จะทำการคลีนผิวหน้าด้วยเจลล้างหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ 300 บาท 200 ml นะคะ เจลล้างหน้าเจจูดีฟนะคะ หรือว่าเจลล้างหน้าอีฟนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าทุกสภาพผิวเลยค่ะ เพราะว่ามันมีค่า pH 5.5 นะคะ ก็คือมีค่า pH เป็นกลาง ค่า pH 5.5 เนี่ยก็เปรียบเสมือนสบู่เด็กหรือว่าแชมพูเด็กหรือว่าผลิตภัณฑ์เด็กเนี่ยก็จะมีค่าที่อ่อนโยนเท่ากับ 5.5 นั่นเอง ตัวนี้ก็เท่ากับตัวนั้นเลยนะคะ ต่อไปตัวที่ 9 สบู่บาล์มนะคะ เรามีค่า pH 5.5 ช่วยทำความสะอาดได้ดีโดยที่ไม่ทำให้ผิวสูญเสียน้ำค่ะ ต่อไปตัวที่ 10 นะคะ ในส่วนของหมวดผิวตัวนั่นเอง มีชื่อว่าโลชั่นผิวใสนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และที่สำคัญคือมีกันแดดด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าถามว่าเอ๊ะสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง booster นะคะ มันเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนคำว่าโลชั่นมันคือโลชั่นบำรุงผิวทุกวัน แนะนำให้ลูกค้าใช้คู่กันแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มีกันแดด ตัวนี้ไม่มีกันแดด แต่ตัวนี้เข้มข้นกว่าตัวนี้ แล้วต่อไปตัวสุดท้าย แป้งอีฟค่ะ แป้งอีฟเหมาะสำหรับลูกค้าทุกสภาพผิวเลยนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีค่ะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 3 เบอร์ 2 มีเฉดชมพูและเฉดเหลือง เบอร์ 3 มีเฉดชมพูและเฉดเหลือง เพราะฉะนั้นเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสี ตัวนี้นะคะเรามีนวัตกรรม ball bearing ซึ่งจะมีเม็ดแป้งเนี่ยเป็นทรงกลมๆเม็ดเล็กมากๆ ข้อดีของมันคือเวลาเราเกลี่ยไปกับหน้านะคะ มันจะเนียนติดไปกับผิวเลยค่ะจะสรุปสั้นๆว่ามันเนียนปกปิดดี ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบที่สำคัญคุมความมันได้ดีมาก แต ตั้งแต่เช้าอยู่ยาวเป็นยันเย็นเลยค่ะ 690 บาทตลับหนึ่งใช้ได้นานไม่ต่ำกว่า 3 เดือนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่แบรนด์อีฟมีนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 11 ตัว ถ้าเกิดถามว่าเวลาแนะนำให้ลูกค้าจะแนะนำยังไงดี งั้นถามเข้าไปก่อนค่ะว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับผิวด้านไหนคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัว ถ้าเป็นสิวก็แนะนำให้เขาใช้เซตสิวเลย ตั้งแต่ทำความสะอาดหน้ายันบำรุงแล้วก็รักษา แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นสิวมาเยอะๆเลยแล้วอยากฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงขึ้นอยากให้สิวมันหาย ก็จะแนะนำให้ใช้เป็น 3 ตัวนี้ ถ้าไม่อยากเป็นสิว ควรป้องกันไม่ให้การเกิดสิว ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงแล้วก็รักษาให้สิวหาย ถ้าเกิดว่ามีกระเป็นฝ้า มีรอยสิวล่ะไม่ได้เป็นสิวนะ แต่อยากหน้าใส ก็จะแนะนำให้ใช้เป็น 2 ตัวนี้เลยค่ะลกมากับไบโอไมล์ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากผิวขาว อยากผิวสวยล่ะใช้อะไรดี 3 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้อาบน้ำบำรุงผิวด้วย 2 ตัวนี้นะคะ อยากแต่งหน้าอยากติดทนทั้งวันใช้อะไรดีลกม้าบำรุงให้หน้าขาวใสไบโอไมล์แล้วก็ตัวกันแดดตามด้วยแป้งอีฟแบบนี้หน้าก็เนียนทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น product ทั้งหมด 11 ตัวนะคะและเดี๋ยวจ๋าจะส่งข้อมูลอย่างละเอียดให้กับทุกคนเข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้จ๋าไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรก็ปรึกษาจ๋าได้เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ